สวัสดีจ้า วันนี้เจ็กโจ้จะมาทำ ก้อยเนื้อ หรือทางบ้านบางอาจจะเรียกลาบเลือด วันนี้เจ๊กก็จะเริ่มเลยนะครับ อย่างแรกใส่เนื้อใส่เลย ปั๊บใส่ไม้หมดเนี้ย ใส่เนื้อ ใส่พริก เฮ้ยใส่เนื้อใส่พริกเลย เอาเผ็ดพอดี ใส่เลือด เลือดใส่ที่หลังดีกว่า เดี๋ยวก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยนะครับ โอเค หน่อยดีกว่า น้องมันอยากกินอ่ะเลยให้เจ๊กทำให้ ก็ใส่เลือดนิดหน่อย อันนี้นะครับเจ๊กก็ใส่เขาเรียกว่าขี้เพี้ยใส่ไปนิดนึง ปึ๊บ ครับปรุงรสใส่ผงชูรสไปด้วยไม่ใส่ไม่อร่อย มันจะไม่นัว อ่ะเจ๊กก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับ นี่เจ๊กก็คนแล้วครับ นี่นะครับคนเลย ไม่ต้องชิมอ่ะดูแล้วอร่อย โอเค น้องมากินขมเจ๊ก็จะใส่ขมไปหน่อยนึงดี ครับ โอเคต่อมาเจ๊ก็ใส่ผักโรยเลยนะครับ เจ๊ก็คนนะครับ ต่อมาเจ๊ก็จะมาจัดจานละ นี่นะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆปั๊บนี่ ทุกอย่างเจ๊ก็หั่นเตรียมไว้หมดนะครับก็เลยอยากให้ คือไม่ต้องเสียเวลากันนานครับมานั่งดูเจ๊หั่นนี่ครับ หน้าตาก็จะแบบนี้ครับนี่ ครัวชั้น7กับเจ็กโจ้วันนี้ ก้อยเนื้อสดๆเลยครับ แต่งหน้าหน่อย แต่งหน้านิดนึง ก็จะมีผักนะครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับแค่นี้ครับก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับขอบคุณครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้งของแก้วให้ด้วยบ๊ายบาย